สวัสดีครับวิเคราะห์เหรียญเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมี btc Ethereum ครับ OP NEAR Luna Ape Jfin XLM XRP chz นะครับ เหรียญแรก btc นะครับ แผนเดิมเลยครับ ตอนนี้มันก็ยัง sideway ในกรอบเนาะ ก็เดี๋ยวรอมันเลือกทางนะครับ ถ้าเบรก 19400 ก็ไปต่อเนาะ แต่ถ้าหลุด 18400 ก็มาเจอด้านล่างครับ 17,000 Ethereum อันนี้เหมือนกันครับ ก็ เบื้องต้นเนี่ยมันหลุด low ตรงนี้ลงมาเนาะ แต่มัน rebound ขึ้นไปเนี่ยไม่ผ่าน high นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันครับว่ามันจะเลือกทางไหนเนาะ แต่คาดว่าน่าจะ sideway เหมือน btc นะครับ ถ้าเบรก 50600 ก็ไปดูด้านบนนะครับ ประมาณ 54,000 เนาะ แต่ถ้าหลุด 47800 ก็มาดูอีกทีที่ 46700 ครับ รับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับไม่อยู่ก็ด้านล่างเนาะ ครับ อันนี้ก็มัน sideway อยู่ตรงนี้นานมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามันจะหลุด 49 หรือเปล่า ถ้าหลุด 49 ก็เจอด้านล่างนะครับ ประมาณ 47 หลุด 47 ก็ประมาณเนี่ยครับ 41 42 โดยประมาณนะครับ แต่กลับกันถ้ามันเบรกขึ้นไป ยืนเหนือ 53 นะครับ ก็ไปดูเป้าแรกที่ 56 OP ก็ยังอยู่แถวนี้ครับ ยังไม่ไปไหน ถ้าเบรก 36 แล้วยืนเหนือได้ ก็ไปดูที่เป้าเดิมครับ ประมาณ 41 แต่ถ้าหลุด 33 ก็เจอเลข 2 นะครับ เนี่ย เบื้องต้นอย่าหลุด 136 แล้วกันครับ ถ้าหลุด 136 ก็ไปเจอที่ประมาณ 130 แล้วก็ 125 นะครับ แต่ถ้ามันเบรก 146 ขึ้นมานะครับ แล้วยืนเหนือได้เนาะ ก็ไปดูที่เป้าเดิมครับ ประมาณ 160 ลูน่า อันนี้ก็หลุด รับสำคัญเนาะที่ 80 มาแล้วนะครับ เป้าต่อไปก็เดี๋ยวดูที่ 57 บาท นะครับ ตีเป็นหลักสตางค์เอาเองเนาะ อาจจะลงมาเลยก็ได้หรืออาจจะขึ้นมา retest อีกรอบหนึ่งที่ 90 เนาะแล้วก็อาจจะลงต่อนะครับ แต่ก็เอาแน่นอนไม่ได้เนาะ เหรียญนี้ถ้ามันขึ้นมายืนเหนือ 90 แล้วยืนได้อีกรอบก็เป้าเดิมครับ 1 บาท F อันนี้ก็ รอลุ้นครับถ้ามันยืนเหนือ 223 ได้ แบบเป็นแท่งเนาะไม่เอาไส้นะครับ ก็มีโอกาสไปต่อ ได้ไกลเลยนะครับ F แต่กลับกันถ้ามันหลุด 191 น่าจะทิ้งนะครับ มา 170 แต่เบื้องต้นตอนนี้มันขึ้นอยู่เนาะก็ไปดูเป้านี้ก่อนนะครับ ว่าพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บมันจะยังไงต่อ จะผ่านหรือเด้งลงมานะครับ แต่ถ้า rebound ไม่ถึง ก็ลงล่างนะครับ Jfin เหมือนเดิมครับ sideway ตั้งแต่วันที่ 19 แล้วเนาะ ก็ถ้ายืนเหนือ 20.24 ได้ ก็ไปดูด้านบนนะครับประมาณ 21 แต่ถ้าหลุด 19.26 ก็มาดู 18 บาทนะครับ XLM อันนี้ก็ลงมา test แนวรับเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามันจะรับอยู่หรือเปล่า ถ้าหลุด 4.37 ก็มาดูที่ 4.16 หลุด 4.16 ก็ 3.84 นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นไปข้างบนก็มาดูที่ 4.86 นะครับว่าผ่านหรือเปล่า XRP อันนี้ทรงเหมือนอยากขึ้นต่อเนาะก็เดี๋ยวมาดูครับถ้า เอาส่วนตัวแล้วกันถ้าผมจะเล่น ถ้ามันยืนเหนือ 20 แบบเป็นแท่งขึ้นมา ผมค่อยเล่นจุดนี้ นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยคือมันขึ้นมาสูงมากแล้ว ความเสี่ยงมันก็เยอะเนาะมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ก็แล้วแต่ครับลองดู ถ้ามันหลุดลงมานะครับ เป้าแรกก็ 16.21 เนาะ เป้า 2 ก็ 14.46 CHZ อันนี้คล้ายๆ XRP นะครับ ก็เบื้องต้นถ้ายืนเหนือ 10.34 แบบเต็มแท่งได้ก็มีโอกาสไปด้านบนนะครับ แต่ตอนนี้มัน โลมันต่ำลงเรื่อยๆไม่ใช่โลไฮนะครับ มันต่ำลงเรื่อยๆ โลก็ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามันจะหลุด 9.42 หรือเปล่า ถ้าหลุดก็มาดู 8.3 นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ ถ้าสนใจเหรียญไหนก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ